เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่หนึ่งร้อยสาม นะหลวงพี่ก็มาที่วัดจอมแจ้งนะวัดจอมแจ้งนี่ก็อยู่ที่ อำเภอแม่สะเรียง นะจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะ เมื่อวานนี้ก็ ไปหลังจากที่ ถ่ายทำที่อำเภอฮอดที่ อุทยานออบหลวงแล้วก็เดินทางไปแม่ตื่นนะบ้านแม่ตื่นที่อยู่ใต้สุดของ ของเชียงใหม่นะ เหนือสุดใต้สุด นะเหนือสุดใต้สุดของ ของเชียงใหม่ก็สี่ร้อยกว่า กิโลเมตรนะ เอ่อก็ เอ่อ เป็น เอ่อความ อืมวันนี้ไม่ เอ่อไม่ไม่ได้ยินเนาะเดี๋ยว ก็ ก็เอ่อพอดี อ่าโอเคได้ยินแล้วถ้าถ้าอย่างนี้ได้ยินไหมไม่รู้นะถ้าเกิดบัง ก็วันนี้หลวงพี่ก็มาที่ ที่เอ่อ วัดจอมแจ้งนะอำเภอ แม่สะเรียงนะแม่สะเรียงจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะ เมื่อวานหลังจากที่อำเภอฮอดแล้วก็ไปที่แม่ตื่น นะที่แม่ตื่น แล้วก็โอ้ได้ไปเจอ วิวที่สวยที่หินสามร้อยล้านปีที่อมก๋อย อมก๋อยก็อยู่เป็นอำเภอใต้สุดของเชียงใหม่ นะอยู่ใต้สุดของเชียงใหม่แล้วก็ เออ แล้วแล้วพอดีหลวงพี่จะไปที่ จะไปที่อะไรอ่ะจะไปที่แม่สอดแต่ว่าเขาว่ามันทางตัดใหม่แต่ว่าพอดีไม่มีแผนที่ พอไม่มีแผนที่แล้วก็เลย แล้วก็เลยแบบว่าโอ้คนเรานี่พอไม่มีแผนที่ ไม่มีป้ายบอกทางนี่มันไปไม่ถูกนะ นะเหมือนหลักธรรมการดำรงชีวิตเนี่ย นะถ้าหากว่าเราไม่มีหลักธรรมในการดำรงชีวิตทีมก็เดินทางผิด เดินทางผิดไปได้นะ ก็เลยมาย้อนกลับมาจะมาที่อมก๋อยเหมือนเดิมแล้วก็ มุ่งมาทาง มุ่งมาทางแม่สะเรียงนะก็พอดี บ่ายสามโมงพอดีก็เลย เออวันนี้มาคุยวิชาชีวิตตอนที่ร้อยสามนะที่วัดจอมแจ้งที่นี่นะก็จะได้มาอ่านพระไตรปิฎกกันสองเล่มนะในเล่มที่สิบเก้ากับเล่มที่ยี่สิบ นะซึ่งเออในหลักธรรมของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะในในสัมมาประธานสี่นะที่เป็นเรื่องให้เราระวังการทำบาป นะระวังการทำบาป เอ่อระวังไม่ให้มีบาปเกิดขึ้นนะ แล้วก็แบบ ถ้ายังไม่มีบุญกุศลก็พยายามสั่งสมบุญกุศลถ้ามีบุญกุศลแล้วก็พยายามรักษาไว้นะเอ่อมีฉันทะความชอบมีความพยายามนะปรารภความเพียร นะประคองจิตให้มุ่งมั่นนะเพื่อความดำรงอยู่ นะไม่เลือนหายนะเอ่อพินโยภาพไพบูลย์ นะเจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดแล้วนะอันนี้ก็เป็น คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคือพอได้อ่านพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าหน้า สามร้อยหกสิบแล้วเนี่ยก็รู้สึกเบิกบานใจนะว่าขอให้เรานั้นเนี่ยที่เป็นคำตัดคำสอนพระองค์ว่าให้เรานั้นเนี่ยพึงสร้างฉันทะความชอบในการสั่งสมบุญกุศลมีความเพียรพยายาม นะเพราะว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจิตของมนุษย์มันก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำเราก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองนะเพียรพยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้นะที่พระองค์ทรงตรัสว่าประดุจการประคองบาตร ที่ตีน้ำมันเต็มไม่ให้หกอะไรเงี้ยมีความมุ่งมั่นนะ นะเพื่อความดำรงอยู่ของกุศลนั้นไม่ให้เลือนหายไปนะให้มีความไพบูลย์สมบูรณ์มีความเจริญก้าวหน้าเต็มที่แห่งกุศลธรรม ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย เราก็จะได้เมื่อเราลาลับจากโลกนี้ไป เราก็จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ที่ดีงาม เหล่านี้เป็นต้นนะอันนี้ก็มีเป็นพระไตรปิฎกนะช่วยหยิบพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าให้หลวงพี่นิดนึง นะก็เป็นพระไตรปิฎกของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเล่มเล่มสีฟ้านะ ในสัมมาประธานสี่นะ เอ่อที่ พุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า เอ่อเรื่องนี้เกิดที่กรุงสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรื่องนี้ว่าภิกษุทั้งหลายสัมมาประธานสี่ประการนี้มีอะไรบ้างนะภิกษุในธรรมวินัยนี้นะหนึ่งพึงสร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด นะไม่ให้เกิดพยายามที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นสองสร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วคือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็พยายามละละมัน ละละคือพยายามที่จะไม่ทำบาปอีกสามสร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเพียรเริ่มทำกุศลเราไม่ได้ทำมาเราก็ทำความดีนะนั่งสมาธินะใส่บาตรสวดมนต์อะไรต่างๆนี้แล้วก็สี่ก็คือสร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อความดำรงอยู่ไม่เลือนหายพินโยภาพ ไพบูลย์เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามเพียรรักษาไว้นะพยายามเพียรรักษาบุญกุศลที่มีอยู่อยู่ไว้เอาเล่มที่ยี่สิบมา เอ่อ ไว้นะด้วยความมุ่งมั่นด้วยเพื่อความดำรงอยู่นะ เป็นพินพินมีความเป็นพินโยภาพไพบูลย์นะเจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมนั้นโอ้ก็เป็นถ้อยคำที่ไพเราะที่ครูบาอาจารย์ท่านได้แปลมาจากพระไตรปิฎกนะ ก็ผู้แปลนี่ก็จะเป็นกลุ่มปริญญาธรรมเก้าประโยคทั้งนั้นแหละนะที่แปล นะก็ถือว่าเป็นมรดกธรรมนะที่ทรงคุณค่าเพราะตราบใดเมื่อเราได้แบบมีจิตที่เป็นกุศลนะทำความดีเราก็ เราก็ยังไงอ่ะเราก็อิ่มเอมใจอ่ะมีความสุขแล้วมันเหมือนสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจอ่ะถ้าเรามีความสุขเบิกบานก็เหมือนเราอยู่บนสวรรค์น่ะ นะแต่แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโทสะ นะมีความโกรธนะมีความโลภ อันนี้มันก็เหมือนตกสู่อเวจีเป็นเปรตเป็นอสุรกายไปอย่างที่ครูบาอาจารย์สอนแล้วจิตมันโมโหว่าเป็นเปรตอสุรกายนะ แต่ถ้าแบบจิตใจเราแบบเบิกบานแช่มชื่นดีงามมันก็เป็นพรหมเป็นเทวดาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นความสุขเนี่ยก็ความสุขเล็กๆน้อยๆนะการได้ มองเห็นสิ่งรอบตัวด้วยความงดงามอย่างพี่มาที่วัดจอมแจ้งเมื่อกี้เห็นเห็นที่วิหารข้างล่างมีไม้มะค่านะแกะสลักเป็นเป็นเอ่อลูกเป็นเป็น เป็นลูกบัวเป็นลูกระแนงระแนงอ่ะไม้มะค่าเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งประมาณ ห้าถึงหก นิ้วซึ่งแบบไม่ค่อยเคยเห็นปกติแล้วเราก็จะเห็นไม้ระแนงที่กั้นระเบียงแค่ประมาณนิ้วกว่านี่หกนิ้ว โอ้โหใหญ่มากแล้วสวยแล้วมีเป็นร้อยๆอันเลยอ่ะเห็นแล้วก็โอ้เป็นบุญตาไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรต่างๆหรือว่าเมื่อเช้าได้เห็นวิวที่สวยที่ หินสามร้อยล้านปีที่ ที่อำเภออมก๋อยเงี้ยเป็นวิวที่แบบ สวยธรรมชาติมันงดงามมากก็โอ้โหเป็นความโชคดีของของของชีวิตแล้ว นะได้สูดลมหายใจได้แบบทำสมาธิเล็กน้อยก็ยังถือว่าเป็นความเบิกบาน นะ ถ้าหากว่าเราได้มี การรู้จักบริหารเวลานะใช้เวลาทุกทุกนาทีให้เป็นประโยชน์นะนั่งรถเราก็อาจจะเจริญภาวนาไปด้วยนะพุทโธพุทโธอะไรไปนะมองธรรมชาตินะที่มีความเขียวงดงามอะไรต่างๆนะหัดให้กำลังใจ ชื่นชมให้กำลังใจบุคคลรอบข้างอะไรเงี้ยมีสัมมาวาจาในมรรคมีองค์แปด นะก็ทำให้คนรอบข้างนั้น เกิดความสุขเราเองก็มีความสุขไปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดจาไม่ดีไม่ให้เกียรติต่อว่าอย่างเดียว คนที่ฟังก็ไม่มีความสุข เราเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีเพราะนั้น ที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเราต้องพอใจนะกับสิ่งที่มัน อยู่รอบตัวเราอย่างวันนี้โอ้โหหลวงพี่แบบ เป็นบุญตานะได้มาที่วัดจอมแจ้งอำเภอแม่สะเรียงได้มาเห็นพระธาตุคู่สอง สองพระธาตุเนี่ย นะซึ่งมีความ สวยงามนะ มี พระวิหารที่งดงามนะได้มาอ่านพระไตรปิฎกที่นี่ก็ถือว่าเป็นเอ่อเป็นความ เป็นความสุดยอดความเบิกบานแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสสอนไว้ในเรื่องของความมีเมตตานะที่หลวงพี่จะเน้นย้ำอยู่เสมอว่าพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่เน้นในเรื่องของความมีเมตตาความ ความกตัญญูกตเวทีนะการที่เรารู้จักให้กำลังใจคนอื่น นะ ก็ถือเป็นความมีเมตตาเหมือนกันพยายามชื่นชมเขา พยายามให้กำลังใจเขาไม่ไปจับผิดเขาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะนอกจากนี้ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงก็ทรงตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลาย ไม่ว่าตถาคตจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามนะไม่ว่าจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามนะธาตุนั้นก็คือความตั้งอยู่เป็นธรรมดาคือทุกสิ่งธรรมชาติเนี่ยมันก็เกิดเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะความเป็นไปธรรมดาตามธรรมดาก็คงเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ย นะว่าสังขารทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยง นะ เอ่อ สังขารทั้งหลายมันก็เป็นทุกข์นะมีเกิดแก่เจ็บตายใครยังไม่เจ็บ ก็ไม่รู้ว่าทุกข์มันเป็นยังไงแต่ถ้าแบบว่าใครแบบ โอ้โหหลวงพี่เห็น พระอาจารย์ท่านหนึ่งอ่ะท่านเป็นเบาหวานแล้วตัดขา ข้างซ้ายไปข้างและข้างขวาก็ตัดนิ้วไปห้านิ้วอ่ะโอ้โหแล้วเราลองนึกภาพดูเด็ ถ้าเป็นเราแล้วก็ต้องใส่ขาปลอมเงี้ย เดินไปไหนก็ต้องใส่รองเท้าแบบพิเศษอ่ะ นะมันโอ้โหกับเราที่ปกติหรืออย่างเมื่อวานนี้หลวงพี่เห็นคนที่แบบว่าเขาก็ยังโชคดีกว่านะขาเขาสั้นหมดเลยนะ ขาเขาสั้นแบบ สั้นกว่าเข่าอีกอ่ะแต่ว่าสามารถเดินได้โอ้โหเป็นความที่แบบ โชคดีชิบเป๋งเลยอ่ะคือ คือเห็นอยู่ น่าจะเป็นผู้หญิงนะ เขาแต่ไม่ไม่รู้พอดีไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆว่าเขาเนี่ยเออ ขามันเป็นแบบ ขาเขาสั้นขึ้นมาแบบนั้นเองมีฝ่าเท้าหรือเปล่านี่หลวงพี่ไม่รู้เพราะว่ามันมันมอง มองห่างกันอยู่ประมาณสักสามสิบเมตรหลวงพี่อยู่ในรถแต่ว่าเห็นเขาเดินอยู่ในร้านค้าแต่ว่า ขาของเขาเนี่ยสูงจากลำตัวประมาณสัก สักไม่ถึงฟุตน่ะไม่ถึงประมาณสิบนิ้วเองจากจากขาถึงลำตัวแต่เขาเดินได้นะทั้งสองขาเลยโอ้โหฟุกมากเลยเพราะน่าโหเราแบบ ขาปกติแขนปกติ มองเห็นปกติเนี่ยโชคดีที่สุดแล้วโหลองนึกภาพถ้าเกิดว่าเรา ตาบอดมองไม่เห็นเนี่ย ผมจะเป็นไงไม่รู้นะแต่คนตาบอดส่วนใหญ่ร้องเพลงเพราะนะหลวงพี่แบบโอ้โหบางบางครั้งแบบเดินไปบิณฑบาตเนี่ยบางทีแบบได้ยินเสียง คนตาบอดร้องเพลงใส่ลำโพงพวกเราคงจะเห็นบ่อยๆนะโหเขาร้องเพราะเหมือนเขาเขาร้องแบบเหมือนใส่อารมณ์เข้าไปในจิตใจเลย นะบางทีแบบเราต้อง ให้ปัจจัยเขาบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่ว่าพระองค์จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามแต่โลกใบเนี้ยนะความเป็นอยู่ของธาตุขันธ์ทั้งหลายต่างๆเนี่ยมันมันก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละนะเป็นทุกข์แล้วก็ธรรมทั้งหลายนั้นมันก็เป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะเพราะนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบนะหน้าสามร้อยแปดสิบห้า นะฮะ สามร้อยแปดสิบห้า นะว่า ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามธาตุนั้นคือความตั้งอยู่ตามธรรมดานะคือมันก็เป็นไปตามธรรมดาความเป็นไปตามธรรมดาก็คงอยู่อย่างนั้นตถาคตรู้บรรลุธาตุนั้นว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง นะสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงครั้นรู้บรรลุแล้วจึงบอก จึงแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง นะไม่เที่ยงจริงๆนะเราหลวงพี่อายุหกสิบห้า ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ตอนอายุสามสิบหน้าตาก็ไม่ใช่แบบนี้ตอนอายุห้าขวบก็ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้อีกเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นมันไม่เที่ยงจริงๆนะ ตถาคตจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามธาตุนั้นคือความตั้งอยู่ตามธรรมดาความเป็นไปตามธรรมดาก็คงตั้งอยู่อย่างนั้นตถาคตรู้บัญญัติบรรลุธาตุนั้นว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ครั้นรู้บรรลุแล้วจึงบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ตถาคตจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามธาตุนั้นคือความตั้งอยู่ตามธรรมดาความเป็นไปตามธรรมดาก็คงตั้งอยู่อย่างนั้นตถาคตรู้บรรลุธาตุนั้นว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ครั้นรู้บรรลุแล้วจึงบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นะทั้งธรรมทั้งสังขารเป็นอนัตตาคือ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอย่างตัวเราก็ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ นะพอเราตายไป ญาติพี่น้องเราก็เอาเราไปเอาเอาไปทำพิธีทางศาสนาสวดสามวันบ้างห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างแล้วก็อาจจะเอาไปเผาเลยแต่ถ้าแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงลูกหลานอาจจะเก็บไว้ก่อนสักร้อยวันนะหรือสามหรือปีหนึ่งหรือครึ่งปีแล้วเพื่อจะทำหนังสืออนุสรณ์โอ้หนังสืออนุสรณ์งานศพแต่ละงานเนี่ยเอ่อดีๆทั้งนั้นเลยนะก็ เพราะนั้นเอ่อแบบ แต่ทั้งหลายทั้งปวงทั้งคนมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงก็ตามเนี่ยพอเผา แล้วเนี่ยเหลือแต่กระดูกเนี่ยเขาจะเผาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะชั่วโมงครึ่งเขาจะไม่ไม่ไม่เผา นานกว่านั้นเพราะไม่งั้นแล้วกระดูกจะป่นไปหมดประมาณสักชั่วโมงครึ่งก็ยังพอเหลือกระดูกรู้ เอ่อสัปเหร่อเขาจะรู้ว่าอันนี้เป็นกะโหลกศีรษะอันนี้เป็นแขนขาอะไรเงี้ยอันไหนเป็นสะบ้าเข่าอันไหนเป็น สะบ้าไหล่อะไรเงี้ยเขาเขาจะรู้แล้วเขาจะมาเรียงเป็นตัวให้แล้วพอวันรุ่งขึ้นพระก็ไปบังสุกุลให้อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโต อุปชิตวานิลุชันติเตสังวุปสุโมสุโข ก็เป็นเหมือนคำแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอนะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาอะไรต่างๆนี้นั่นเป็นเป็นธรรมดานะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทรงตรัสไว้เนี่ยมันก็เป็น เป็นความจริงของของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นในวิชาชีวิตนะที่หลวงพี่ก็จะเน้นในเรื่องของของการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขการประสบความสำเร็จ นะในชีวิตนะซึ่งก็จะต้องใช้อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะคือความชอบวิริยะความเพียรจิตตะ จิตใจจดจ่อแน่วแน่วิมังสาพิจารณาใคร่ครวญนะเราก็พึงมีทัศนคติที่ดีนะในการดำรงชีวิตที่จะว่าเออเราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราเราอยู่ในหน้าใดเราก็ทำหน้าที่นั้นให้ให้มันดีที่สุดมองโลกในแง่ดีมองทุกคน เออเหมือนอย่างที่ท่านพุทธทาสบอกอะว่าให้มองเพื่อนมนุษย์ทุกคนว่าเป็นเพื่อนที่ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตาย ของเราทั้งนั้นนะเพียงแต่ว่าขอให้เรานั้นได้หาจุดแข็งจุดที่เป็นจุดที่เราถนัด แล้วเราก็ทำจุดนั้นให้ให้มันดีที่สุดนะรู้จักในเรื่องของการออกกำลังกายเพราะแม้แต่องค์พระศาสดาก็ยังบัญญัติให้พระสงฆ์พระสาวกเนี่ยตอนเช้าต้องเดินออกบิณฑบาตนะ โปรดญาติโยมนะก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายไปในตัวอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็รับในแสงแดดบ้างอะไรบ้างนะ ฉันภัตตาหารก็อย่าฉันมากจนเกินไปนะฉันแบบพอประมาณนะไม่เกือบอิ่มแต่อย่าอิ่มอะไรต่างๆเหล่านี้มันต้นดูอาหารที่แบบมันพอเป็นประโยชน์กับร่างกายนะ หรือแม้แต่แบบหลวงพี่เห็นบางคนเขาแบบเช้าๆเขาไปบิณฑบาตเห็นจูงสัตว์เลี้ยง นะเขาเล่นแบบพาสัตว์เลี้ยงเดินเนี่ยโอ้เขาก็เป็นความสุขของเขาอ่ะการเล่นกับสัตว์เลี้ยงก็ก็ดีการทำสมาธิ นะก็เป็นสิ่งที่ที่ดีนะ ทบทวนใน สิ่งดีๆในชีวิตที่มันเกิดขึ้นนะบริหารเวลาให้ให้ดีให้พอเหมาะนะ จัดการกับชีวิตนะเห็นคุณค่าในตัวของเรานะว่าเรานั้นเป็นคนที่มีความเมตตาไหมมีความยุติธรรมไหมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเอ่อ แล้วก็มีความพอใจมีความง่ายๆกับสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าและยี่สิบในวันนี้ก็เป็นเรื่องของความอิ่มเอมใจที่พระองค์ได้ทรงตรัสในสัมมาประธานสี่ว่าขอให้เรา นั้นเนี่ยพึงสร้างความชอบหรือฉันทะมีความพยายามมีความปรารภความเพียรนะประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อความดำรงอยู่นะไม่เลือนหายพินโยภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว นะแล้วก็เข้าใจในกฎไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าตถาคตจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามธาตุนั้นก็คือความตั้งอยู่ เป็นธรรมดาความเป็นไปแห่งธรรมดานั้นเนี่ยก็คงต้องตั้งอยู่อย่างนั้นนะในเรื่องของความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์แล้วก็ความเป็นอนัตตาเหล่านี้เป็นต้นนะนี้ก็เป็นวิชาชีวิตใน ตอนที่หนึ่งร้อยสามที่ถ้าหากว่าเราได้เข้าใจในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะมาวันนี้มาที่วัดจอมแจ้งนะจอมก็คือเหมือนว่าความเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะจอมทัพจอมพลหรือแม้แต่เจ้าจอมคือเราไม่ได้เป็นพระราชินีแต่ว่าเราเป็นเจ้าจอมเจ้าจอมก็ถือว่าใหญ่กว่า เป็นภรรยาน้อยที่ใหญ่กว่าภรรยาทั่วไปเพราะเป็นเจ้าจอมนะแต่ถ้าเกิด เจ้าจอมคนนั้นให้กำเนิดพระโอรสพระธิดาก็เป็นเจ้าจอมมารดานะเจ้า จอมแจ้งก็คือความรู้แจ้งนะใน โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการสมปัฏฐานสี่ทิปาสี่ สติปัฏฐานสี่ พละห้าอินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดนะความเห็นแจ้งความรู้แจ้งนะอย่างที่ในคาถาแม้แต่ในพระคาถา นกยุงทองนะในสมัยที่พระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์เป็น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 นกยุงทองเนี่ยก่อนที่พระองค์ออกจะออกไปหาอาหารเนี่ยพระองค์ยังต้องไล่มนต์บูชาพระอาทิตย์ นะ นะว่าอุเทตยันจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนนะ คือแบบบูชาพระอาทิตย์นะบูชาพระวิมุตติธรรมพระโพธิญาณนะ แล้วก็คาถาเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันภัยแก่พระองค์เองได้อย่างมากเลยใครจับไม่ได้แต่ว่า ตอนหลังมันมีเรื่องราวที่แบบว่า มีพรานป่าไปบอก พระราชาว่าในป่ามีนกยุงทอง โอ้กษัตริย์ก็ อยากได้ ออกไป เอากระพานป่าไปตามล่านกยุงทองไม่ได้พระมเหสีเองก็โหอยากฉัน เนื้อนกยุงทองมากเลยแล้วตอนหลังกษัตริย์นั้นก็ตายไป กษัตริย์ก็เลย บันทึกไว้ว่าในป่าหิมพานต์มีนกยุงทองอยู่ใครได้กินเนื้อนกยุงทองชีวิตจะเป็นอมตะ โอ้ตอนหลังก็แบบพอกษัตริย์รุ่นหลัง ก็เลยเอากันไปตามหานกยุงทองก็มีพรานป่าอยู่คนมันฉลาดมากเลยเขาฉลาดมากเลย เขารู้เลยเขาไปแอบดูนกยุงทองตัวเนี้ยตอนเช้าจะไล่มนต์ บูชาพระอาทิตย์บูชาพระโพธิญาณบูชาพระ วิมุตติธรรมพระโพธิญาณนะ เอ่อ ก็เลยรู้เลยแล้วตอนเย็นกลับมาเข้ารังนกยุงทองก็ภาวนาอีกบูชาอีก นะก่อนที่จะเข้านอนไปอย่างนี้ทั้งเช้าทั้งเย็นพรานป่าคนนี้มันเป็นรุ่นหลังแล้วนะก็เลยเอานกยุงตัวเมียไปล่อ ไปล่อนกยุงทองตัวพระโพธิสัตว์เนี่ย โอ้โหสวยงามมากนกยุงทองตัวเมียนี่พระโพธิสัตว์เห็นนกยุงทองตัวผู้พระโพธิสัตว์นี้เห็นปุ๊บเนี่ยลืมไล่มนลืมไล่มนเลยโดนจับได้เลย โดนจับได้เลยแล้วตอนหลังเอ่อพอกษัตริย์จะฆ่าก็เอ่อท่านก็พูดถึงในเรื่องของความมีเมตตา นะ ความมีเมตตายิ่งพระมเหสีของกษัตริย์คนนั้นแหละก็อยากจะฉันเนื้อนะอยากจะฉันเนื้อก็เลยท่านก็เลยเทศในเรื่องความมีเมตตาพระมเหสีก็เลยใจอ่อนเลยปล่อยนกยุงทองไปก็เป็นที่มาที่ไปของมโนราของภาคใต้ก็เอาเนื้อหาในเรื่อง นกยุงทอง ใน พุทธศาสนาเนี่ยเรามามาเหล่านี้เป็นต้นหรือหรือแม้แต่เรื่องของของนกคาถานกคุ้มคุณโยม คาถานกคุ้มเนี่ยหมายว่าคือมันมีนกคุ้มนกคุ้มเนี่ยคล้ายๆนก คล้ายๆนกอะไรอะนกกระทาเนี่ยตัวตัวใหญ่กว่า ก็มีนกคุ้มเอ่อพ่อแม่แล้วก็มีลูกแต่ว่าลูกเนี่ยยังเล็กขนยังอ่อนแล้วก็ยังบินไม่ได้ยังเดินไม่ได้ แล้วพ่อแม่ออกไปหาอาหารนกคุ้มตัวลูกนะก็อยู่อยู่ในรังพอดีมันมีไฟไหม้ป่าคุณโยมไฟไหม้ป่ามาเลยแบบไอ้นกลูกนกคุ้มเนี่ยก็ ไม่รู้จะทำไงแบบว่า บินก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ตายสถานเดียว ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานเลย โอ้ข้าแต่เทพเทวดาทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะบินไม่สามารถที่จะเดินได้ ข้าพเจ้าขอนึกถึง ถึงความรักของพ่อและแม่ของข้าพเจ้าที่ออกไปหาอาหารขอความรักของแม่และพ่อของข้าพเจ้าได้โปรดปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยเถิด โอ้ คุณโยม พญาราชาแห่งพระเพลิง ได้ยินคำอธิษฐานของ อันนี้เป็นตำนานธรรมนะของลูกนกคุ้มเนี่ย ตัดเลยเฮ้ยหยุดหยุด ไฟหยุดหยุดหยุดไฟต้องหยุดมาไม่ถึง เพราะนั้นแบบคาถานกคุ้มนะก็เออเป็นคาถาที่ไว้ใช้ป้องกันอันตรายเป็นคาถาที่แบบว่า บุตรเนี่ยเอา เอาความรักของพ่อแม่เนี่ยพลังแห่งความรักของพ่อแม่มาปกป้องคุ้มครองตัวเอง โอ้โหสุดยอดเลยเพราะนั้นคุณโยมถ้ามีอะไรที่แบบว่าเรามันเข้าตาจนจริงๆนึกถึงพ่อถึงแม่ นะนึกถึงพ่อถึงแม่นะถึงแม้ท่านจะตายไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะนึกถึงท่านวิญญาณท่านจะมาเหมือนอย่างใครดูไลออนคิงตอนที่สิงโตเจ้าป่าที่ ตัวที่เป็นพ่อเนี่ยกำลังจะตกหน้าผาเนี่ยเพราะว่าโดนไอ้น้องชายซึ่งเป็นอาของพระเอกเนี่ยของไลออนคิงเนี่ยหลอกล่อมาแล้วผลักตกหน้าผาแต่ว่า ยังจับหน้าผาอยู่ได้แล้วสิงโต เออลูกสิงโตคือไลออนคิงมาเจอหน้าพ่อพ่ออย่างนี้อยู่ พ่อของไลออนคิงพูดว่า ลูกรัก วันใดที่เจ้ามีปัญหา ขอให้เจ้านึกถึงพ่อ ดวงวิญญาณของพ่อจะมาอยู่เคียงข้างเจ้า โหมันมันมันแทงใจนะมันแทงลูกรักวันใดที่เจ้ามีปัญหาขอให้เจ้านึกถึงพ่อวิญญาณของพ่อจะมาอยู่เคียงข้างเจ้า แล้ว พ่อของไลออนคิงก็ ตกหน้าผาตายไปเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยเพราะฉะนั้นนี่คือวิชาชีวิตที่แบบอยากจะได้พูดถึงในเรื่องของ ความมีเมตตานะความกตัญญูกตเวทีการมองทุกสิ่งนะ เป็นธรรมชาติเป็นธรรมะขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ ฟังพระไตรปิฎก ในสัมมาประธานสี่และกฎไตรลักษณ์ในเล่มที่สิบเก้าและยี่สิบขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมหวังมุ่งมาปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายของพวกเราที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร